สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ วันนี้พาพี่พาน้องมาดักมุ้งยามมื้อเว็นครับ มาดักมุ้งปลาซิว ดักมุ้งกุ้งนะครับเนาะ ยามเว็น <laughs> เนื่องจากว่าข้าวเย็นมันเหลือหลายนะครับ คันสิล้างถิ่มก็เสียดาย ก็เลยเอามาเฮ็ดเหยื่อดักกุ้งซะนะครับเนาะ ไม้ก็ไม้เก่าที่ผมเคยมาดักคลิปที่แล้วนี่นะครับ มุ้งกับ 10 อันนี่เก่าครับ ไปๆ ลองลุยกันเลยครับ มาเบิ่งนำกันว่ายามเว็นมันสิหมานคือยามมื้อคืนบ่นะครับเนาะ ไปๆ ครับ เอาพี่น้อง อันแรกสิเอาหม่องนี้เลยนะครับเนาะ ดักยามมื้อเว็นนี่ต้องดักน้ำเลิกๆ จักหน่อย ให้มันท่วมมุ้งแน่หน่อยนะครับเนาะ เนื่องจากว่ามันฮ้อนครับ ถ้ามันบ่ท่วมมุ้งเดี๋ยวกุ้งมันสิบ่เข้านะครับเนาะ ไปๆ ครับ เบิ่งอันต่อไปครับ เอาพี่น้อง อันต่อมาก็เอาหม่องโล่งๆ นี่แหละเนาะครับ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน หมานยามมื้อคืนมาครับ ยามเว็นนี่ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ ไปเบิ่งต่อไปครับ เอามาข้างป้าหญ้านี่จักอันครับ <laughs> ดักมุ้งยามเว็น ดักมุ้งยามเว็น คือบ่ แต่ว่าจากประสบการณ์ที่เคยดักอะ ยามเว็นมันก็เข้าครับ ถ้ามันมีกุ้งมีปลาซิวนะ เข้าเบิดครับพี่น้อง ยามเว็นยามคืนก็เข้าครับ ไปๆ ครับ เบิ่งต่อไปครับ เอาหม่องข้างๆ พุ่มหญ้าจักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> อันหนึ่งเนาะ ไอ้น่ะมันท่วมเลิกๆ จักหน่อยนะครับ ยามเว็น เนื่องจากว่ามุ้งมันตื้นคือยังว่าแหละครับ ถ้ามันตื้นหลายมันสิฮ้อนนะครับเนาะ ปลาซิวมันสิบ่ค่อยเข้าครับ กุ้งมันก็สิบ่ค่อยเข้าเนาะ โอเคครับผม ไปเบิ่งต่อไปครับ เอาหม่องนี้จักอันครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ เนื่องจากข้าวเหลือเป็นเหตุเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ข้าวเหลือก็เลยต้องเอามาดักเนาะครับเนาะ ยามมื้อคืนหมานฮอดเอี่ยน ยามเว็นสิเป็นจังได๋ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับเนาะ ไปๆ ครับ เบิ่งกันต่อไปครับ เอาหม่องนี้กันพี่น้อง ใส่บ่ได้ห่างกันนะครับเนาะ ใส่ที่ๆ กันหนึ่ง อันหนึ่งอยู่นี่ อันหนึ่งอยู่นี่ครับ ใกล้ๆ <laughs> กันหนึ่งละ โอเคครับผม ไปเบิ่งต่อไปครับ เอาหม่องข้างๆ ป้าหญ้านี่จักอันครับ <laughs> จังได๋ หมานบ่หมานเดี๋ยวก็รู้ครับพี่น้อง ไปๆ ครับ เบิ่งกันต่อไปครับ เอาหม่องป้าหญ้าใกล้ๆ หลักนี่จักอันครับพี่น้อง น้ำลึกเติบอยู่นี่ พอท่วมหลังมุ้งได้อยู่ครับ นี่นะครับ ใส่ง่ายเนาะยามเว็น แต่ว่าจากประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะครับ มันหมานอยู่แล้วล่ะครับ ถ้ามันมีกุ้งมีปลาซิวเนาะ จังได๋มันก็เข้าครับ โอเคครับ ไปเบิ่งต่อไปครับ เอาหม่องซื้อท่อหม่องนี้จักอันครับ ท่อหม่องนี้มันเป็นตอนะครับ เจ้าเอามาหมายตอไว้ <laughs> มันเป็นตอนะ ผมมาหว่านแหพ้อตอนี่แหละ <laughs> โอเคครับ เรียบร้อยครับ ไปเบิ่งอันสุดท้ายแล้วครับ เอาพี่น้อง อันสุดท้ายใส่ไปนี่แล้วนะครับเนาะ นี่ครับ น้ำเลิกแน่หน่อย พอได้อยู่มั้ง โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาพ้อกันตอนยามนะครับเด้อ ประมาณพุ้นละ เกือบ 5 โมงแลงพุ้นละพี่น้อง ไปครับ
เอามาครับพี่น้อง บาดนี้ ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่านะครับเนาะ พาพี่น้องมายามไซกุ้งนะครับ บาดนี้ <laughs> ใส่ไว้ตั้งแต่ประมาณ 10 โมงเช้านะครับเนาะ ตอนนี้ก็ 4 โมงแลงนะครับ 4 โมงกว่าแล้ว เกือบ 4 โมงครึ่งแล้วครับ มาเบิ่งอันแรกกันเลยครับ เป็นจั่งใด หมานหรือมิด หมานคือยามมื้อคืนบ่ <laughs> ใส่ข้ามคืนน่ะทรงหมานอยู่เด้ครับ แต่ยามเว็นนี่มันสิเป็นจั่งใดเนาะ เบิ่งนำกันครับ มุ้งแรก โอ้ มีอยู่พี่น้อง หลายอยู่ เดี๋ยว มันย้อนแสง พุ้นนะครับ ปลาน้อย พุ้นนะ โอ้ หลายเติบอยู่ครับพุ้นนะ แต่ว่ากุ้งบ่ค่อยมีครับ มีแต่ปลาน้อย โอเคครับผม หุบมุ้งไปเบิ่งกันต่อไปเลยครับ หุบมุ้งกัน นี่ครับพี่น้อง หลายเติบอยู่ เขาบ่เบิดเนาะ เขาที่เฮ็ดเป็นเหยื่อบ่เบิด ก็ถือว่าพอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ บ่แห้วนะ <laughs> บอกแล้วว่าเหยื่อสูตรนี้ ใส่ยามเว็นก็ได้ครับ ใส่ยามคืนก็ดีครับ หมานคือเก่า โอเคครับผม เบิ่งกันต่อไปครับ
อันแรกก็พอได้อยู่นะครับเนาะ เบิ่งอันต่อมาเป็นจั่งใด อันที่สอง
<laughs> มีแต่ปลาน้อยแต่ว่า โอ้ อันนี้บ่ค่อยเข้าปานใดครับ แต่ว่าก็มีอยู่ ปลาน้อย หลายเติบอยู่ครับ พุ้น อากลากอยู่ พุ้นนะครับ พอได้ พอได้ เดี๋ยวหุบมุ้งเบิ่งดีๆ นี่ครับพี่น้อง พอได้อยู่เด้นี่ แต่ว่าเขามันเหลือหลายนะครับเนาะ <laughs> เขามันเหลือหลาย ธรรมดาหลายยามเว็นครับ โอเคครับผม เบิ่งกันต่อไปครับ
สองอันแรกพอได้อยู่ครับ อันที่สามเป็นจั่งใด คือบ่
โอ้ พอมีอยู่ครับนี่ มีกุ้งแน่ ปลาซิวแน่ <laughs> นี่ครับ บ่หลายปานใดเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวหุบมุ้งก่อน โอ้ แต่ว่าเขาเหลือหลายครับพี่น้องนี่ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ ถือว่าพอมีโตเห็นอยู่นะครับเนาะ <laughs> โอเคครับผม เบิ่งกันต่อไปครับ
อันต่อมานี่เป็นจั่งใด
ใส่เป็นน้ำเลิกจักหน่อยนะครับเนาะ มุ้งคือเอียงแรงแงง <laughs> โอ้ แซวสะอยู่พี่น้องนี่ โอ้ เขาบักหลาย นึกว่าสิบ่เข้าหลายปานนี้ ป๊อด มีแต่ปลาน้อยต้อยครับพี่น้องพุ้นน่ะ มัน เดี๋ยวหุบมุ้งเบิ่ง อู้นะครับพี่น้อง เขาก็เกือบเบิดเลย เขาที่เฮ็ดเหยื่อเนาะ พุ้นน่ะ หลายเติบอยู่ อันนี้ก็ประมาณ 2 ขีดอยู่ครับนี่ <laughs> เออ เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่ หรือว่าเป็นสิเข้าหน่อยๆ ทุกอันเนาะ <laughs> อันนี้พอได้เลยครับ โอเคครับ เบิ่งอันต่อไปครับ อันเมื่อกี้ใส่ไว้น้ำเลิกจักหน่อยนะครับเนาะ แซวสะอยู่ <laughs> เข้าหลายอยู่ ปลาน้อย แต่ว่าบ่ค่อยมีกุ้งปานใดนะครับ อันต่อมานี่เป็นจั่งใดนี่ คือบ่ โอ้ ถือว่าพอมีอยู่ครับ ปลาน้อย หลายเติบอยู่พุ้นน่ะ พุ้นนะครับ อยู่ข้างล่างพุ้นน่ะ หลายเติบอยู่ เดี๋ยวเราหุมมุ้งก่อน นี่ครับพี่น้อง แต่ว่าเขาก็เหลือหลายกันอันนี้ <laughs> ใส่เขาหลายบ่ดอกหรือจั่งใด ธรรมดาเนาะครับ ใส่มันประมาณ 6 ชั่วโมงเนาะ ยามเว็นพร้อม นี่ครับ มันก็พอได้อยู่เด้ครับนี่ ถือว่าหมานอยู่ โอเคครับผม เบิ่งกันต่อไปครับ อันต่อมานี่เป็นจั่งใดพี่น้องนี่ ใส่ไว้น้ำโล่งๆ เด้อ <laughs> หม่องโล่งๆ นี่นะครับเนาะ น้ำก็บ่เลิกปานใดหม่องนี่ โอ้ พอมีอยู่ครับ แต่บ่แซวสะปานใดเนาะ ปลาน้อยครับส่วนหลาย ปลากีเดิด ปลาซิว กุ้งฝอยก็พอมีครับ พอให้เห็นอยู่ ถือว่าได้อยู่ครับ เดี๋ยวหุบมุ้งเบิ่ง ครับ นี่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ พอได้อยู่ แต่ว่าเขาก็เหลือหลายกันอันนี้ <laughs> มันก็เห็นบ่ชัดปานใดนะครับเนาะ พุ้นละ ไปเบิ่งตอนเทพุ้นละครับพี่น้อง มันค่อยสิเห็นชัดเนาะ ตอนเทออกพุ้นละ ไปครับ เบิ่งกันต่อไปครับ เบิ่งมุ้งมาหกอันพี่น้อง ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับเนาะ พอได้อยู่ มันบ่แซวสะคือยามมื้อคืนใส่ข้ามคืนมาได้ครับ แต่ว่าก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ ตอนนี้ข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับเนาะ เบิ่งกันต่อมาเป็นจั่งใด คนละฝั่งเด้อนี่ อันนี้ครับ โอ้ มีอยู่ครับนู่น ปลาซิว ปลาน้อย เต็มเลยครับพุ้นน่ะ พุ้นน่ะครับ เห็นบ่ครับ พุ้นน่ะ บ่น้อยเด้อครับนี่ พุ้นน่ะ เต้นซากๆ อยู่พุ้นน่ะ โอ้ มัน ใช่ครับ เดี๋ยวหุบมุ้งให้เบิ่ง แต่ว่าเขาเหลือหลาย <laughs> ใส่เหยื่อหลายโพดบ่จั่งใด <laughs> เขาเย็นเหลือหลายเป็นเหตุนะครับเนาะ <laughs> เลยต้องเอามาใส่กุ้ง <laughs> มาใส่ปลาซิว จั่งซั้นแหละครับ นี่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับ โอเคครับ เบิ่งกันต่อไปครับ อันต่อมานี่เป็นจั่งใดนี่ มุ้งคือเอียงแรงแงงแนวนี่ <laughs> คือบ่ หมานนำเขาบ่ โอ้ หลายเติบอยู่ครับพุ้นน่ะ มีฮอดบักหอยเชอรี่ ส่วนหลายมีแต่ปลาซิวนะครับ ปลาซิวงามเลยช่วงใส่กันยามเว็นนี่ <laughs> ปลาซิวเขาดีครับ เดี๋ยวเราหุบมุ้งเบิ่ง แต่ว่าเขาเหลือหลาย พุ้นนะครับ พอได้อยู่นี่ หลายเติบอยู่ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวเบิ่งอันต่อไปครับ เหลือมุ้งอยู่สองอันแล้วพี่น้อง <laughs> ถือว่าพอได้อยู่นะครับเนาะ เบิ่งอันนี้เป็นจั่งใดนี่ โอ้ อันนี้กุ้งฝอยเข้าบักหลายครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว แม่มันนี่ โอ้ แต่ว่าเข้าเหลือหลายครับ เดี๋ยวๆ หุบมุ้งก่อน นี่ครับ โอ้ หมานอยู่ หมานอยู่ นึกว่าสิบ่หมานปานใดเนาะ <laughs> พอได้อยู่เด้ครับนี่ รวมๆ กันก็สิน่าจะเป็นโลอยู่มั้งครับ โอเคครับผม เบิ่งอันสุดท้ายเลยครับ อันสุดท้ายเป็นจั่งใด แซวสะบ่ <laughs> มุ้งคือเอียงแรงๆ อีกแล้วอันนี้ แต่ว่าอันใดมุ้งเอียงนี่เข้าหลายอีหลีเด้ครับ เขาเจ้าว่าปลาซิวน้อยเนาะ มันเข้าหลาย มุ้งเอียง <laughs> โอ้ แม่นอีหลีครับพี่น้อง มึง <laughs> โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ บักหลายเลย มีแต่ปลาซิวอ้อยต้อยเลย กุ้งแทบสิบ่เห็นเลยนะครับ มีอยู่แต่ว่าห่างๆ <laughs> มีแต่ปลาซิวน้อย เออ คันมุ้งเอียงนี่เข้าหลายอีหลี เดี๋ยวหุบมุ้งก่อน <laughs> พุ้นนะครับ โอ้ หมานอยู่ หมานอันสุดท้ายนี่แหละ <laughs> นี่ครับ หลายๆ เติบอยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเทล้างสรุปผลงานนำกันครับ นี่ครับพี่น้อง สรุปผลงานมื้อนี้ <laughs> ดักกุ้งยามเว็นเนาะ อันนี้กุ้งนะครับ อันนี้กุ้ง อันนี้ปลาซิว หว่านได้หน่อยๆ นะครับเนาะ ประมาณโลกว่าอยู่พี่น้อง <laughs> โลกว่าอยู่ นี่ครับ แต่ว่ากุ้งฝอยบ่หลายปานใดเนาะ หลายแต่ปลาซิวครับ นี่ปลาซิวก็หลายเติบ รวมๆ กันก็ประมาณโลกว่าแหละพี่น้องครับ โอเคครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับเนาะ ดีกว่าแห้ว <laughs>
ครับพี่น้อง มาดักปลาซิวยามมื้อเว็นก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับเนาะ มันอาจสิบ่แซวสะคือยังดักยามคืน แต่ว่าก็พอหมานอยู่ครับพี่น้อง รวมๆ แล้วก็โลกว่าๆ อยู่ครับพี่น้องครับ รวมทั้งกุ้งทั้งปลาซิวเนาะ แต่ว่ากุ้งบ่ค่อยหลายครับ นั่นแหละครับ ก็เป็นธรรมดานะครับเนาะ ดักยามเว็นมันก็ยากแหน่จักหน่อย ที่มันสิแซวสะทุกอันเนาะ <laughs> ถ้าดักยามมื้อคืนไปอีกอย่างหนึ่งครับ หลังจากนี้ก็อาจสิพักลงคลิปจักมื้อหนึ่งก่อนนะครับเด้อ เนื่องจากว่าเลือกตั้งแล้วก่อน ค่อยสิลงคลิปต่อนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสู่ผู้ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำ เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ